สวัสดีคุณผู้ชมครับ Home Renovate by Heart วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โซนพุทธมณฑลสาย 3 นะฮะ แล้วก็นี่คือหมู่บ้านวรารมย์ครับ ดูจากสภาพบ้านแล้ว คาดการณ์คร่าวๆ น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า 15 ปีแน่นอน ซึ่งจุดท้าทายของ Bangkok Asset วันนี้ก็คือเราจะทำให้บ้านหลังเนี้ยกลับมามีชีวิตชีวากลับมาน่าดูน่าอยู่อาศัยขึ้นได้อย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเนี่ยจากที่ได้สำรวจมาแล้วต้องบอกว่าอาการก็เอาเรื่องฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเชิญผู้เชี่ยวชาญดีไซเนอร์ของเราวันนี้มาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างขอเชิญพี่เอ๋อีโบล่าครับผม น่าจะเป็นคนที่คุณผู้ชมคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วก็คือตุงนั่นเองสวัสดีครับผมตุง
สวัสดีอีกรอบครับ
วันนี้ฮะสำหรับบ้านหลังนี้ที่เราได้ดูกันคร่าวๆแล้วเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะเบื้องต้นเป็นยังไงบ้าง
เบื้องต้นก็มีปัญหาที่แบบหนักใจอยู่สักเรื่องสองเรื่องประมาณนั้นนะครับ
อืม
แต่ตัวบ้านเขาก็โอเคอยู่นะครับสำหรับหลังนี้
คือ feeling ภายนอกคือแบบน่าอยู่อาศัยมากๆสไตล์เอาจริงๆก็ยังดูโอเคนะยังเหมาะกับแบบ
ยังน่าอยู่อยู่ครับ แค่
feeling ไทยๆอยู่แต่ว่าคราวนี้เราจะมาปรับเปลี่ยนมาแล้วให้มันเป็นสไตล์ของ
ครับ
Bangkok Asset
ใช่
คราวนี้จุดแรกที่ตุ๋งจะพาไปดูเอาเราเริ่มจากตรงไหนก่อนดีฮะ
เราเริ่มจากภายนอกที่เราเห็นกันก่อนเนาะ
มา
ว่าซ้ายมีโรงรถ ของเดิมตอนเนี้ยสามารถที่จะจอดได้ 2-3 คันนะครับในช่วงแนวลึก แต่คราวเนี้ยเรามีปัญหาในส่วนของโรงรถ ตัวโรงรถไม่มีปัญหาอะไรนะ โครงสร้างเขาดีหมดเลย
ครับ
นะครับ มีปัญหาแค่ว่าแสงอ่ะมัน บดบังเล็กน้อยนะครับ
อ๋อคือบ้านก็จะมืดไปเลยถ้าหลังคาอยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่ณ
เอาละสิ
ตอนนี้ ถ้าเรายืนนอกบ้านเนี่ยเราไม่รู้สึก เดี๋ยวเราไปดูในบ้านอันเนี้ยจะเห็นค่อนข้างชัดเลยว่า
ไปฮะ
แสงมันน้อยไปหน่อย
อันนี้เทพเจ้ามังกรเราจะเก็บไว้ไหมฮะ
เดี๋ยวผมพาไปอยู่กับเขี้ยวกุด ที่นู่นมังกรเขาเยอะอยู่
โอเคฮะไป
ของที่จอดรถเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันสามารถจอดกันแดดกันฝนได้ เดี๋ยวตัวเนี้ยติดเรื่องที่ชายหลังคาเขาเนี่ยอยู่ประมาณครึ่งช่วงของหน้าต่าง นะครับ
ครับครับ
แล้วมันก็บังแสงที่จะเข้าตัวบ้านด้วย เดี๋ยวตรงจุดเนี้ยเดี๋ยวเราจะแก้ไขกัน
คราวนี้มาถึงตรงพื้นมั่งคราวนี้เท่าที่มองด้วยตาเปล่ามันดูเหมือนเป็นแอ่งเลยตรงกระเบื้องมันดูทรุดไปมาก
ก็เดี๋ยวตัวเนี้ยตรงนี้ไม่ต้องกลัวครับเราแก้ไขให้สามารถจอดรถได้ ไม่เป็นทรุดเอียงๆแบบนี้อยู่ละ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่บอกนะว่าจะออกมาหน้าตาแบบไหนณตอนนี้นะครับ
ครับ
พื้นเนี่ยที่ชิดกับตัวบ้านมาถึงพื้นตรงเนี้ยมันจะเอียงๆพื้นมันแขวนอยู่กับตัว footing ตัวบ้านเขา
อ๋อ
มันเลยเอียง แต่ตัวพื้นโรงรถเนี่ยจากการคาดเดา ตรงเนี้ยเขามีการลงเข็มเทคานอะไรอยู่ละ มันเลยยังอยู่ในระดับเดิมของเขาอยู่
ฮะ
เนี่ยมันสามารถจอดได้ยาวๆแหละ เกือบ3คันนะครับ
เป็นตอนลึกไปเลยนะฮะ
ใช่
มาคราวนี้ส่วนต่อไปที่จะพาไปดูฮะ
เข้าไปตัวบ้านกัน
ตรงนั้นเข้าได้เหรอฮะตรงผมเห็นต้นไม้เพียบ
เดี๋ยวผมขอวาร์ปปุ๊บไป โผล่นู้นเลยได้ไหม
อ่ะได้ครับเดี๋ยวลองดีดนิ้วให้กล้องทีหนึ่งสองสามอ่ะมาแล้วฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนกันแล้วครับเนี่ย
ตรงจุดที่ยืนอยู่นะครับเราอยู่มุมซ้ายของบ้านนะครับตรงเนี้ยก็จะมีปัญหาจุดหนึ่ง
อืมฮะ โอ้โห
เท่าที่เห็นนะ
จากสภาพบ้านที่เห็นตอนนี้คือมันเหมือน <laughs> มันจะฉีกออกแล้วอ่ะ
ใช่ครับมันฉีกไปหมดแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยของเดิมอ่ะจากที่เดินไปดูหลังอื่นๆตำแหน่งเนี้ยคือโรงรถเดิมเขาตัวผนังที่เขาก่อเนี่ยไม่แน่ใจว่าข้างล่างมีคานรับผนังแผงนี้อยู่หรือเปล่า
โห อย่างนี้ไม่เรียกล้าวอะอย่างนี้เรียกล้าว
ดังอยู่นะ
<laughs> ดังครับดัง
<laughs> ครับ
ล้าวล้าว
เดี๋ยวตรงจุดเนี้ยเดี๋ยวเราจะให้เป็นห้องเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า เป็นห้องที่เรายกระดับพื้นเข้าไปเท่ากับในตัวบ้านแล้วเราทำเสริมคานเข้าไปนะครับ
อืม อืมผมขอพาไปดูข้างในหน่อยดีแล้วกันครับ
ถ้าเห็นพื้นตรงจุดนี้นะครับเขาก็จะมีคานของตัวบ้านเนี่ย
ครับ
ด้านขวาและด้านซ้ายตรงนี้อยู่ซึ่งตรงเนี้ยข้างหน้าแผงที่เขา ทรุดไปนะครับมันไม่มีคานตัวด้านหน้าเดี๋ยวพื้นจุดเนี้ยเดี๋ยวเรายกให้เข้ากับภายในตัวบ้านตรงนู้นนะครับก็ตรงนี้ก็จะได้เป็นอีกหนึ่งห้องไปนะครับ
อืมโอเคฮะ
ของภายในหลังนี้ก็จะเป็นบ้านที่มีการเล่น step เดิมอยู่แล้วนะครับก็ในส่วนตรงเนี้ย ด้วยตัว step เขาสามารถที่จะแบ่งฟังก์ชันตาม step ได้เลย
อืม
นะครับณจุดนี้ที่ผมยืนอยู่ก็จะเป็นในส่วนของ
อ่า
ที่นั่งรับประทานอาหารจุดขวามือเนี่ยเป็นพื้นที่ยก step ขึ้นไป
ครับ
ก็ตรงนี้ก็จะเซตให้ว่าเป็นจุดของที่นั่งเล่นรับแขกอยู่ตรงนี้นะครับพอเราเข้ามาตรงนี้ ในช่วงต้นคลิปที่เราคุยกันว่าแสงในตัวบ้านมันน้อยเนี่ยแล้วตอนนี้ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่
ใช่ ใช่
ก็ส่วนหนึ่งมาจากตัวหลังคา นะครับเดี๋ยวตัวนี้เราจะแก้ไขกัน
อืม ต่อให้พระอาทิตย์จะไม่ได้อยู่ทิศนั้นหรือว่าอยู่ก็ตามแต่เนี่ยไอ้หลังคาตรงนั้นมันจะบังแสงธรรมชาติไปหมดเลย
ครับมันบังค่อนข้างเยอะเดี๋ยวตัวนั้นเราจะแก้ไขกันฟังก์ชันถัดมา ของเดิมนะตอนนี้นะครับพื้นตรงจุดนี้เขาเป็นการ drop step ลงไปนะครับเป็นระดับพื้นเดียวกับในห้องครัวเลยตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจัดการให้
อืมครับ
spare ไว้ให้เป็นสามารถที่จะทำเคาน์เตอร์เป็น laundry ไปได้ณจุดนี้
อ๋อคือเราจะตั้งแบบพวกท่อประปาจุดพวกนี้อะไรไว้ให้อยู่แล้ว
ใช่ครับเหมือนบ้านมือหนึ่งที่เขาทิ้งไว้ให้เลยเข้ามาในส่วนของห้องครัวนะตอนนี้
built-in อันนี้แถมไหมฮะ
แถมไป
แถมไปให้เขา
ไม่น่าดีนะแถม
<laughs> แถมไปให้เขาด่า
ใช่
<laughs> เราเคลียร์ดีกว่า
ผม แถมไม่ว่าผมกลัวจะอยู่ไม่ถึงตอนแถม
<laughs> น่าจะไปตั้งแต่ตอนเราทำ
นะครับ ใช่
<laughs> อ่ะ
ก็เดี๋ยวตรงเนี้ยในฟังก์ชันห้องครัวนะครับเดี๋ยวที่จะให้ไปเนี่ยเดี๋ยวเราให้เป็นครัวปูนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า finishing พวกนี้เราเปลี่ยนออกไปข้างหลังก็ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของซักล้างละ
ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์ให้เรียบร้อย
ใช่เราเคลียร์เราทำเป็นซักล้างให้อยู่ละนะครับตรงนี้
โอเคฮะ
ปัญหาหลักของบ้านนี้ที่เจออีกทีก็คือในเรื่องของปลวกผิวเผินดูดีดูโอเค
ดูใหม่มากจริงๆแค่ฝุ่นแค่นั้นเอง
ดูใหม่นะครับ ใช่แต่ว่าตรงเนี้ยเราไม่ปล่อยไว้เฉยๆอยู่ละตรงนี้เดี๋ยวเราตรวจเช็คให้นะครับ
อืมครับ
ว่าปลวกมันไปถึงแค่ไหน
มาถึงชั้น2ครับผม
ถึงชั้น 2นะครับ
โอ้โหต้อนรับเราด้วยปาเก้แหกนะฮะ
ต้อนรับ ด้วยปลวกต้อนรับด้วยปลวกปลวกมาต้อนรับ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลครับเราจัดการให้อยู่แล้วในเรื่องของปลวกขึ้นมาเนี่ยข้างบนมีละ4ห้องนอน ห้องที่เป็นจุดสนใจของหลังนี้ดีกว่านะครับ
มาตุงนำเลยฮะ
อันนี้ไม่ใช่ห้องนอน master นะครับ
แล้วฮะ
แต่ว่าเป็นห้องด้านหน้าเหมือนกันที่
เอ๊ะ
มีชั้นลอยให้
อ๋อพอขึ้นไปมันมีขึ้นได้อีก
ใช่พื้น
เวลา คานไม้อย่างนี้แข็งแรงไหมฮะ
ก็เดี๋ยวนี้เราตรวจเช็คให้นะครับ
อ๋อโอเคฮะ
แต่ดูเบื้องต้นโดยสายตาแล้วก็ที่ขึ้นไปเดินข้างบนเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่แข็งแรงอยู่
คือห้องเยอะแล้วถ้าครอบครัวมีเด็กน่าจะชอบ น่าจะจองห้องนี้แน่นอน
น่าชอบ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอน master ละ
นี่คือ Master Bedroom
ใช่
เอามา
ก็ห้องนี้ก็จะ เป็นห้อง master ของบ้านนะครับ
ครับ
ซึ่งฟังก์ชันเดิมของเขาก็มีตำแหน่งเซตหัวเตียงอยู่ละนะครับ
ครับ
โดยทิศที่เช็คไว้ก็คือตรงเนี้ยก็หัวเตียงเข้าได้อยู่ละ
นอกจากนี้ยังสามารถเข้าห้องน้ำในตัวได้ด้วย
ใช่ห้อง
อันนี้เป็นห้องส่วนตัวเลยใช่ไหมฮะไม่ได้เชื่อมโถงเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ของห้อง master ก็จะมีห้องน้ำในตัวให้อยู่ละนะครับ finishing ในห้องน้ำก็ณตอนนี้ก็จะเป็นสีฟ้าๆก็น่ารักดีครับมีชินจัง
ชอบไหมฮะตรงชอบไหม มีชินจังด้วย
ใช่มาทั้งครอบครัวเลยโดเรมอนก็มี ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราพาพวกเขาออกไปนะครับเดี๋ยวเราแก้ไขใหม่
แล้วพอมันเป็นห้องนอน Master Bedroom อ่ะนอกจากจะตั้งเตียง King Size ได้แล้วดูพื้นที่มันยังเหลือพอที่จะแบบจัดเป็น Walk in Closet ได้อีกด้วย
ช่วง ใช่ช่วงซ้ายตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะบิวตู้เสื้อผ้าเข้ามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ใช่ ห้องนอนถัดไปครับตุง
ห้องนอนถัดมาอันนี้ก็จะเป็นห้องนอน มุมซ้ายด้านหลังของบ้านนะครับ ก็เป็นห้องนอนรองที่สามารถที่จะวางเตียงตู้ได้ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำที่ connect ระหว่างห้องนอนที่2และห้องนอน3 นะครับ
อันนี้ผมขอเรียกว่าเป็นห้องซูเปอร์ฮีโร่แล้วกัน
ใช่
มีอุลตร้าแมนมีสไปเดอร์แมนนะฮะ
ห้องนี้นะน่าจะเป็นเด็กผู้ชายเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
ดูละมาฮะ
ถัดมาอันนี้ก็ห้องนอนที่3ละ
connect จากห้องน้ำมาก็จะเป็นห้องนอนห้องสุดท้ายเนาะที่เราพามาชม
ใช่ ครับ ก็คราวเนี้ยเราเดินผ่านห้องน้ำมา ห้องน้ำห้องนี้มันสามารถเข้าได้จากเฉพาะ2ห้องนี้ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เราจะลองกลับไปคุยกันว่าเราอยากให้ห้องที่มี double volume ตรงเมื่อกี้ สามารถมีห้องน้ำใช้ได้
อ๋อโอ้โหซึ่งมันอยู่คนละจุดกันเลยนะ
จะทำไงดี ใช่ซึ่งห้องที่ double volume เมื่อกี้เวลาเขาถ้าจะใช้น้ำเขาต้องเข้ามาผ่านห้องนี้ ก็เดี๋ยวตรงเนี้ยเป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เราจะแก้กันยังไงดีก็
เพราะถ้าสมมติทำอะระบบประปาท่ออะไรก็ต้องเดินใหม่หมด
ใช่ต้องแก้หมดเลยครับพวกนี้
อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูตอนเสร็จกันอีกทีแล้วกันครับสำหรับชั้นบนก็ประมาณนี้นะตุ๋ง
ใช่ครับ
ครับตุ๋งก็ได้พาคุณผู้ชมกับทีมงานมาดูเรียบร้อยแล้วขอถามตุ๋งหน่อยแล้วกันจุดที่หนักสำหรับบ้านหลังนี้มีจุดไหนบ้าง
ก็จะมีในส่วนของตัวโรงรถตัวนี้นะครับกับห้องที่เขาผนังฉีกไปแล้วนะครับ
ล้าวนั่นน่ะ
ล่าว
ห้องนั้น
ครับ
แล้วคราวนี้ขอถามส่วนที่ตุ๋งชอบมั่งดีกว่าบ้านหลังนี้มีอะไรที่ตุ๋งชอบบ้าง
ที่ผมชอบเนี่ยผมชอบในฟังก์ชันที่เขาให้มาที่มีชั้นลอยในส่วนของห้องหน้าแล้วก็สไตล์ที่เป็น cottage แล้วก็ อารมณ์ฟาร์มเฮาส์
ขนมปังเหรอฮะ
เลอแปงได้
ฟาร์มเฮาส์ นี่ถ้าเป็นบ้านสไตล์ฝรั่งเศสไม่เป็น cottage เลอแปงเลยนะฮะ
ได้ใช่ครับ
เราหิวกันใช่ไหม
<laughs> นิดหน่อย
ก็จะประมาณนี้สำหรับบ้านหลังนี้เดี๋ยวพอบ้านเสร็จตุงจะพาคุณผู้ชมกับเรามาชมอีกไหมครับเนี่ย
ได้ครับพามาชมอีกได้
เดี๋ยวไว้ต้องรบกวนตุงอีกแล้วถ้าบ้านเสร็จสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะคุณผู้ชมสุดท้ายก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกตุงกับบอกทีมงานหน่อยละกันว่ามีความคิดเห็นยังไงกับบ้านหลังนี้สำหรับวันนี้ HomeRenovateByHeart ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับแล้วก็ขอบคุณตุงด้วยครับที่มาให้ความรู้กับเราวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอสักหนึ่งซิงเกิลได้ไหมครับตุง
ไม่ได้แต่ว่าจะมีอุบไว้นิดนึงเดี๋ยวอาจจะเทปต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวเรามีสมาชิกมาเพิ่มละ
เราจะขยายอาณาจักรขยายทีมเพราะอย่างคราวที่แล้วก็เป็นน้องฝนที่พาเรามา
ใช่ ใช่ครับ เดี๋ยวอุบไว้ก่อนว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงติดตามชมกัน
เราก็ต้องมาลุ้นว่าเขาจะเป็นศิลปินท่านไหน
นะครับ ใช่ครับ
สำหรับวันนี้พี่เอ๋ขอ <laughs> ตุงขอตัวลาไปก่อนแล้วทีมงานก็ขอตัวลาไปก่อนเช่นกันครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รับชมผลงานของเราแล้ว อย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ